เหล่าคนดังก็ไม่รอดพากันเปิดบิลแต่ขายของไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกินเอง แจกเอง หมดอายุแล้วก็ต้องกินเอง
อย่างวงการลูกทุ่งก็สะเทือนโดนกันเป็นแถว เบิ้ลปทุมราชบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้เปิดบิล แต่ไงมีภาพไปนั่งกินข้าวกับบอส
เจ้าตัวคุณเบิ้ลโพสต์ชี้แจงแม้กูผู้ไม่ได้พักฮ่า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 
งานนี้ทำเอาเพจดังออกมาขุด คนที่บอกว่ารอดเพราะไม่อยากรวยไวคนนั้นหายไปไหน เห็นแต่คนที่โพสต์โปรโมทคอร์สเรียนออนไลน์ของบริษัทดัง
ผมคืออยู่ในนามผู้ลงทุนเปิดบิลขายของและเรียนออนไลน์
ตามมาติดๆอย่างอีทโปงลางก็ได้เล่าเรื่องราวของตัวเองว่าเคยฟังแล้วเคิมจนเปไป สองแสนห้าหมื่น เพราะอยากมีรายได้เสริมแต่ของก็ขายไม่ออกจึงต้องหยุดทำไป จากนั้นก็มีแม่สื่อแม่ยกของอีทรีบเข้ามาให้กำลังใจและบอกก็ยังดีที่ไม่โดนเขาเอาไปโฆษณาด้วย ไม่งั้นคงงานเข้าตามเหล่าบอสบอสดาราไปอีกคน และนักร้องอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงเป็นออฟสุพนัทที่บอกว่าถูกชักชวนจากแม่ทีมเสียเงินนับล้านไปกับบริษัทดัง
ตอนแรก ๆ เลยที่เข้าไปเนี่ย การตลาดเป็นอีกแบบหนึ่ง ถูกชักชวนว่าให้เปิดเยอะที่สุด
ล่าสุดออฟก็ได้เปิดเผยว่าได้นำเอกสารของตัวเองและแม่ที่จ่ายให้กับบริษัททั้งหมด มามอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการแล้ว
ที่ผมมาวันนี้ครับ ผมแค่ต้องการมาแสดงตัวตน ยืนยันความบริสุทธิ์ครับว่าผมไม่ใช่แม่ข่าย
เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ครั้งใหญ่ของวงการบันเทิง ที่เหล่าดาราพากันออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองที่เคยไปเปิดบิลกับ ดิไอคอน แต่พอได้ของมากลับขายไม่ได้ อย่างตั้มเดอะสตาร์เคยมีภาพร่วมเฟรมกับบอสพอออกมาให้คนเข้าใจผิด แถมยังมีภาพตั้มไปสอนยิง ad ผ่านรายการดัง ก็ทำเอาตั้มรีบชี้แจงผ่านโซเชียลทันที บอกผมก็เคยเปิดไป สองแสนห้าหมื่น เหมือนกัน ตอนนี้ผมยังอยู่เกาหลีถ้ากลับถึงไทยเมื่อไหร่จะรีบรวบรวมเอกสารให้ทันทีจ้าด้านชาวเน็ตรีบคอมเมนต์ว่าคงโดนเหมือนกันเกือบทั้งแผ่นดินแล้วมั้ง อย่างกรณีกบไมโคร ก็ได้ออกมาเปิดเผยบริษัทขายตรงยักษ์ใหญ่ อ้างว่าถูกดึงไปเป็น downline สูญเงินเป็นจำนวนมาก
ครับเมื่อเขาขายของไม่ได้แล้วเนี่ยทำให้พี่กบต้องมาเริ่มสแกนธุรกิจนี้ว่ามันคืออะไรคลำหาข้อมูลที่หาได้ทั้งหมด
แต่เพจดังก็ขุดคลิปวิดีโอที่กบพูดอยู่บนเวทีของบริษัทนี้ขึ้นมา พร้อมบอกกบไม่ใช่แม่ขายที่ถอนตัวกลับใจ แต่คือโค้ชที่เสียผลประโยชน์
ในมิถุนาที่ผมกับแฟนผมคุณมิกทำด้วยกัน ไม่ได้เยอะมากครับ หลักแสน แต่เป็นหลักแสนในช่วงเวลาที่ชีวิตมันเหลืออยู่แค่นี้เอง
ทำเอาหลายคนบอกสรุปยังไงกันแน่ ไหนบอกว่าได้เดือนละล้านแล้วมาเป็นผู้เสียหายได้ไง งงไปหมดแล้วจ้า และล่าสุดสดๆร้อนๆ เพจดังก็ได้มีการออกมาปล่อยภาพว่อนเน็ตรวมเหล่าดาราเกือบครึ่งวงการโผล่ร่วมเฟรมร่วมเวทีร่วมกิจกรรมกับทางดิไอคอนกันรัวๆ บอกเลยว่าแต่ละคนตัวท็อปทั้งนั้น งานนี้ดาราทั้งหลายจะว่ายังไง เรียกได้ว่าบอสพอเขาคิดมาดีรันทุกวงการของจริงจ้าส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อความจริงจะปรากฏอย่างไร ชาวบ้านขาเผือกอย่างเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า